สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำโจทย์แคลสามข้อนะคะ อันนี้จะเป็นข้อแรก integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity ของ x e กำลังลบ x dx นะคะ u เท่ากับ x du เท่ากับ dx นะคะ dv เท่ากับ e กำลังลบ x dx นะคะ ส่วน v จะเท่ากับลบ e กำลังลบ x ค่ะ ต่อไปก็เริ่มเข้าสูตรนะคะ ลบ x dx เท่ากับ uv ลบ integrate v du นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแทนค่า v เอ้ย u เท่ากับ u คือ x v คือลบ e กำลังลบ x นะคะ แล้วก็ลบ integrate ลบ e กำลังลบ x du คือ dx นะคะ แล้วก็จะได้เป็นลบ x e กำลังลบ x นะคะ ลบกับ เอ้ย ลบลบเป็นบวก อ่ะ บวก e กำลังลบ x นะคะ โอเค แล้วก็จะเท่ากับลบ x ส่วน e กำลัง x นะคะ ลบกับหนึ่งส่วน e กำลัง x โอเค ต่อไปก็จะเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinity ของลบ x ส่วน e กำลัง x ลบกับหนึ่งส่วน e กำลัง x นะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึง t แล้วก็จะเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinity แล้วก็จะเอาขอบเขตบนลบขอบเขตล่างนะคะ แทน t แทน x เป็น t ก่อน แล้วก็แทน x เป็นศูนย์ ก็จะได้เป็นลบ t ส่วน e กำลัง t ลบกับหนึ่งส่วน e กำลัง t ลบกับลบศูนย์ส่วน e กำลังศูนย์ลบหนึ่งส่วน e กำลังศูนย์นะคะ โอเค แล้วก็จะตัดพจน์แรกได้ศูนย์นะคะ แล้วก็ e กำลังศูนย์เป็นหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็แจกลิมิตเข้าไป เป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinity ของลบ t เออ มันจะลืมเขียนลิมิตแต่เดี๋ยวไปเขียนทีหลังนะคะ แป๊บหนึ่ง ของอันนี้จะเป็นหนึ่งส่วน e กำลัง t แล้วก็ ลบลบเป็นบวก เป็นบวกลิมิตของหนึ่ง
เดี๋ยวบอกก่อน
อันนี้ลืมลบข้างหน้านะทุกคน ใส่ลบด้วยนะคะ ข้างหน้าลิมิต โอเค แล้วก็ พจน์แรกได้ศูนย์นะคะ อันที่สองก็ได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่ง ลบศูนย์ลบศูนย์บวกหนึ่งได้เป็นหนึ่งนะคะ สรุปแล้วก็คือ อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity ของ x e กำลังลบ x dx ลู่เข้านะคะ เสียงก็จะมีเสียงคนอื่นแทรกนิดนึงนะคะอาจารย์ เพราะว่าหนูอยู่โรงพยาบาล อยู่ห้องรวมมันก็เลยเสียงดังหน่อย ต่อไปข้อสองนะคะ อินทิเกรต ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามของ หนึ่งส่วน x กำลังสอง บวก สอง x ลบสามนะคะ dx ด้วย อันนี้หนูจะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือศูนย์ตั้งตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งแล้วก็อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสามนะคะ อันนี้ก็โอเคลอกโจทย์ไปก่อน เท่ากับ แบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ก็คืออินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่ง ของ หนึ่งส่วน x กำลังสองบวก สอง x ลบสาม แล้วก็บวกกับอินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสาม ของ เอ่อ ไม่สวย หนึ่ง ส่วน x กำลังสองบวก สอง x ลบสามนะคะ อย่าลืม dx นะคะ อ่า เสียงดังนิดหน่อยนะคะอาจารย์ แล้วก็จะเป็น อินทิเกรต หนูจะเลือกทำอันหลังก่อนนะคะ ก็คือ อินทิเกรตตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ของ หนึ่ง ส่วน x กำลังสองบวก สอง x ลบสาม เท่ากับ อินทิเกรตตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม อันนี้ก็จะแยกตัวประกอบตัวล่างนะคะของส่วน ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง แล้วก็ x บวกสามนะคะ แล้วก็ dx ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน แล้วก็ x ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกสามนะคะ เท่ากับ อ่า เป็น a หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง แล้วก็บวก a สอง ส่วน x บวกสามนะคะ โอเค หนูย้ายที่ <laughs> a สอง ส่วน x บวกสามนะคะ แล้วก็เท่ากับ a หนึ่ง คูณกับ x บวกสาม บวกกับ a สอง คูณกับ x ลบหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย <laughs> เปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าเบี้ยวไม่ไหว เป็น x ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกสามนะคะ หนึ่ง เท่ากับ a หนึ่ง คูณกับ x บวกสาม บวกกับ a สอง คูณกับ x ลบหนึ่ง มาต่อค่ะทุกคน เมื่อกี้เอาทำธุระมา แล้วก็ หนูจะแทน x ด้วย หนึ่งนะคะ เพราะว่า x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แล้วก็ย้ายข้าง ก็จะเป็น หนึ่ง เท่ากับ a หนึ่ง แล้วก็แทน x ด้วยหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสมการ ก็จะได้แบบนี้เลย และเราจะเห็นว่าพจน์หลังอะมันเป็นศูนย์ เราก็คือตัดได้นะคะ โอเค เป็นศูนย์ ตัด แล้วก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับ a หนึ่ง คูณกับสี่นะคะ แล้วก็ย้ายสี่จากคูณแล้วก็มาหารตรงหนึ่งก็จะได้เป็น a หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ต่อไปหนูก็จะ แทน x ด้วยลบสามนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับ a หนึ่ง คูณกับลบสามบวกสามบวกกับ a สอง คูณกับลบสาม ลบหนึ่ง มันก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับไอ้พจน์แรกตัดได้นะคะเป็นศูนย์เราก็จะ ก็จะเหลือแค่พจน์หลังนะคะก็คือ a สอง คูณอยู่กับลบสี่ แล้วก็ย้ายลบสี่จากคูณมาหารนะคะก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสี่เท่ากับ a สอง ต่อไปกันนะคะก็จะเป็นอินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสาม ก็คือเป็นโจทย์นะคะของหนึ่งส่วน x กำลังสองบวก สอง x ลบสาม dx เท่ากับ ลิมิต ตั้งแต่ t ถึง infinity เอ้ย t ถึงหนึ่งทางบวกนะคะ ของอินทิเกรต ตั้งแต่ หนึ่งตั้งแต่ t ถึงสามนะคะ ของหนึ่งส่วนสี่ คูณกับ x ลบหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วนสี่คูณกับ x บวกสามนะคะ dx ด้วย เท่ากับลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ของ หนึ่งส่วนสี่ ลอน ค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งนะคะ ลบกับ หนึ่งส่วนสี่ อืม ลบกับหนึ่งส่วนสี่ลอนของค่าสมบูรณ์ ของ x บวกสาม โอเค ขอบเขตก็คือตั้งแต่ t ถึงสามนะคะ ก็จะเป็นเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ของหนึ่งส่วนสี่ ln x ลบหนึ่งส่วน x บวกสามที่อยู่ในค่าสมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่ t ถึงสาม แล้วเราก็จะเอาขอบเขตบนลบขอบเขตล่างเหมือนเดิมนะคะ แทน x ด้วยขอบเขตบนลบกับแทน x ด้วยขอบเขตล่าง ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ ln ของสามลบหนึ่งส่วนสามบวกสามนะคะ แล้วก็ลบกับหนึ่งส่วนสี่ ln ค่าสมบูรณ์ t ลบหนึ่งส่วน t บวกสาม แล้วก็วงเล็บปิด เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ln สองส่วนหกลบกับ infinity นะคะ ก็จะได้เป็นลบ infinity สรุปแล้วข้อนี้นะคะ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ศูนย์ถึงสามของหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกสอง x ลบสาม dx เป็นลู่ออกนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสามนะคะ เสียงค่อนข้างจะดังมาก เพราะว่าหนูอยู่โรงพยาบาลอาจารย์หนูขอโทษ อ่ะ นี่นะคะ โจทย์ก็คือ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของหนึ่งส่วน x คูณกับค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองลบหนึ่ง u เท่ากับ x a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับหนึ่งนะคะ x ก็จะเท่ากับ sec theta dx เท่ากับ sec theta คูณกับ tan theta แล้วก็ d theta โอเค แล้วก็ อินทิเกรตตั้งแต่ หนึ่งถึง infinity ของหนึ่งส่วน x คูณกับค่าสม ไม่ใช่ค่าสมบูรณ์ คูณกับ root x กำลังสองลบหนึ่ง dx เท่ากับ อินทิเกรต ตั้งแต่หนึ่งถึงสอง ของหนึ่งส่วน x คูณกับ root x กำลังสองลบหนึ่ง บวกกับ อินทิเกรต ตั้งแต่สองถึง infinity ของหนึ่งส่วน x คูณกับ square root x กำลังสองลบหนึ่ง dx นะคะ แล้วก็เราก็จะมาคิดอันนี้ก่อน x กำลังสองลบหนึ่ง เท่ากับ square root sec กำลังสองเซตา ลบหนึ่งนะคะ เท่ากับ square root tan กำลังสองเซตา เท่ากับ tan เซตา โอเค เท่ากับ tan เซตา อินทิเกรต ของหนึ่งส่วน x คูณกับ root x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับอินทิเกรต หนึ่งส่วนด้วย sec เซตา tan เซตา คูณกับ sec เซตา tan เซตา แล้วก็ d เซตานะคะ เราจะเห็นว่า sec เซตากับ tan เซตาสามารถตัดกันได้ แล้วก็จะเท่ากับหนึ่ง d เซตา เท่ากับเซตา เท่ากับ arc cos หนึ่งส่วน x แล้วเราก็ต้องวาดสามเหลี่ยมนะคะทุกคน ก็จะเป็นด้านนี้เป็นเซตาแล้วก็เป็นมุมฉาก ใช้พีทาโกรัสเลยนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็น x ด้านหนึ่งเป็นหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น root x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ โอเค เราได้เวลามาคิดละ ก็จะเป็น อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของหนึ่งส่วน x root x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ dx เท่ากับ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสองของหนึ่งส่วน x คูณกับ root x กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็ dx บวกกับ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งเอ้ยตั้งแต่สองถึง infinity ของหนึ่งส่วน x กำลัง ไม่ใช่ x กำลัง x root x กำลังสองลบหนึ่ง ลิ้นพัน แล้วก็ dx นะคะ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสอง ของหนึ่งส่วน x root x กำลังสองลบหนึ่ง dx นะคะ เท่ากับลิมิต ของ arc cos หนึ่งส่วน x ตั้งแต่ t ถึงสอง ต่อไป ลิมิต t เข้าใกล้หนึ่ง แล้วก็จะ เอาขอบเขตบนลบกับขอบเขตล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น r cos หนึ่งส่วนสองลบกับ r cos หนึ่งส่วน t เท่ากับ พายส่วนสามนะคะ ลบกับลิมิต t เข้าใกล้หนึ่ง ของ r cos หนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้เป็น พายส่วนสาม ลบกับศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นได้เป็นพายส่วนสาม ต่อไป ลิมิต ได้ไม่ใช่ลิมิต อ่ะ ของหนึ่งส่วน x root x กำลังสองลบหนึ่ง dx นะคะ เท่ากับ ลิมิตตั้งแต่ t เข้าใกล้ infinity ของ r cos หนึ่งส่วน x ขอบเขตนะคะ ตั้งแต่ สอง ถึง t ก็จะเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้ infinity อันนี้ก็จะเอาขอบเขตบนลบขอบเขตล่างนะคะ ก็จะเป็น r cos หนึ่งส่วน t หนึ่งส่วน t เออหนึ่งส่วน t เดี๋ยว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 หนึ่งส่วน t ยาฮูเปลี่ยน ใจผิดใจผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ต้องเป็น r cos หนึ่งส่วน t r cos หนึ่งส่วน t ลบกับ r cos หนึ่งส่วนสอง โอเค ถูกละ เท่ากับ ศูนย์ ลบพายส่วนสาม ก็จะได้เป็นลบพายส่วนสามนะคะ แล้วก็อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของ หนึ่งส่วน x แล้วก็ root x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ dx เท่ากับ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสอง โอ้ย้ายก่อน มันติด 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 ย้ายจนปวดคอ โอเค อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสองของหนึ่งส่วน x root x กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็ dx บวกกับ อินทิเกรตตั้งแต่สองถึง infinity ของหนึ่งส่วน x root x กำลังสองลบหนึ่ง dx นะคะ แล้วก็จะเท่ากับพายส่วนสามลบกับพายส่วนสาม ก็จะได้เป็นศูนย์นะคะ สรุปแล้วข้อนี้ก็คือ โจทย์อยู่ไหน อ่ะ อินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของหนึ่งส่วน x คูณกับ x กำลังสองลบหนึ่ง ลู่เข้าศูนย์นะครับ ขอบคุณค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะอาจารย์หนูขอโทษทีค่ะ